อยากกินเย็นตาโฟ ไม่ได้อยากกินข้าวหน้าปลาไหลตอนนี้
อยากกินต้มเลือดหมู
นี่
นางร็อกจ้ะ
เฮ้ยนี่มันแบบ หนุ่มเจแปนนี่นะ น้องหล่ออ่ะ
ใครทาแก้มให้อ่ะ
นิดเดียวเดี๋ยวมันก็ลง
ปื้ดๆอย่างนั้น
มันยังไม่เคลียร์ไม่ดี เคลียร์
เพราะว่าหนวดมันแย่มาก มีใครรู้สึกว่าหนวดมันแย่มาก
ไหนอ่ะเผย
เป็นไงน้องสาว
แต่ว่าหน่องเอาเสื้อใส่กางเกงทำไมอ่ะ
น่ารักเป็น เจแปน cute boy นี่
หน่องเอาเสื้อใส่กางเกงทำไมอ่ะ
ให้
เรียบร้อยไง
เออ
ให้อ่ะ
เสื้อดีป่ะ
ดี
ไม่ใช่ป่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
นี่ของที่บอลของเราหนึ่ง
เอาทำไมอ่ะ ไม่ใช่พรีเมียมอย่างเงี้ยเหรอ เอากล้องปีศาจเหรอ
ค่า special อ้าวไหนอ่ะ
วิน้อง
เฮ้ยนี่สวย
หล่อจังเลยแว่นสวยจังเลย น่ารัก
เดี๋ยวต้องถ่ายรูปไปด้วยนะ
cute boy นะ
ขอไอเฟลขอไอเฟล
เฟลเหรอ
ต้องร้านนี้ดิเพราะว่า จะได้เห็นแม่
แล้ว
อันนี้คืออะไรคะ
น้ำใบบัวบก
จริงๆมันจริง
เพียวมัทฉะเพียวมาก
ๆแก้วน่ารักจังเลยอ่ะ
เพียวมาก
เหรอ
ให้จิบ
จิบเหรอ คุณไม่ร้อนเหรอ จิบแล้วเป็นไง
เขียวมาก เขียว
ของหนูอะไรลูก